เก็บมาครับ
จัดการเลยครับ
ผมปาไม่เป็นนะผมไปปาใกล้
ปาใกล้ๆเสร็จปุ๊บก็ไอ้นี่เลยออกมาเลยวิ่งออกมาเลย
ๆเรียบร้อย
ก็ได้ เอื้อ
เรียบร้อย
เรียบร้อยเต็มเต็ม
วิ่ง
วิ่งกันเลย ยังไม่ละ ยังไม่ระเบิดครับดูสภาพแบบ
What
เชื่อไหมเสือ
ครับ
engine ยังเขียวอยู่เลย เอ้ยหัวหัวหัว บอบ
หาที่อยู่ก่อนเดี๋ยวว่า
เรียบร้อย ตายละ
เดี๋ยวขอตัด part ก่อนนะเพราะว่าเซิร์ฟจะ restart ในสองนาทีนะฮะ
เหมือนยิงขู่เลยอะ จริง
ว่านะหมอกเป็นต้นไม้แถวต้นไม้เลยเหรอพี่เนี่ยเนี่ย ผมว่านะหมอกเป็นต้นไม้แถวๆต้นไม้เลยเหรอพี่เนี่ยเนี่ย
ก็นะฮะใครจะได้เข้าใกล้มันเด็ดขาดเดี๋ยวมันตูมขึ้นมาก็รู้เรื่องนะฮะ
ก็ตัดจบ
พี่เสร็จแล้วเดี๋ยวเรากลับไปนี่ไหม
วีเฮจินก่อน
ไม่เป็นไรเดี๋ยวขับไปยี่ไปก่อน
พี่ยูอยู่คนไหน
อยากอยากขับรถหรู
อันนี้เป็น
โอเคเรียบร้อย
รถหรูเดี๋ยวลองชนดูสักครั้ง
ตอนนี้ใครมีอาหารบ้างพี่ใครมีอาหาร
ไหนอยู่ไหน
เสือเสือ
เฮ้ย
แล้วนึงนะถุงเลือ
บอกเป้าหมายมา
อ่าอยู่เมืองไหนเนี่ย
airfield ใช่ไหม
เสือ
ไม่ใช่ไม่ใช่ airfield โลปาจิโน
โลพาชิโน่แป๊บนึง
อ่ะเดี๋ยวพี่จะ drop ฮะเก็บ
จอดรถแป๊บนึง
พี่ใส่ไว้ในกระเป๋าผมก็ได้นะ
เก็บเลยเก็บเลย
โลพาอยู่ตรงไหนวะอ๋อเจอแล้วไปเจอที่โลพาชิโน่กันนะ
อ่าก็อยู่โลปาจิโน่นะรอรอจิน
เออ
ตรงไหนรอรอรออยู่ตรงไหน
รออยู่แถวนั้นแหละเดี๋ยวขับมาก็เดี๋ยวก็เห็น ว่าแต่อ้ำถ่ายอย่าง
อ้ำขึ้นมาแล้วถ่ายแล้วด้วย
อ๋อเย่
ถ่ายตั้งแต่โยกแล้วสินะ
ถ่ายกันตั้งแต่โยกดึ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 ก
เอ้ยพี่ผมเก็บไม่ได้ว่ะ
เอ้ยจินอย่าผ่านวีเบอร์เด็ดขาด
อะไรนะ
ได้ละได้ละ
อย่าผ่านวีเบอร์เด็ดขาด
เพราะ
ก็ลองกด M ดูวีเบอร์ดิ
ทำไมวะมันมีอะไร
Bandit Medical Outpost
อ๋อไม่ไม่ต้องกลัวไม่อยู่แถวนั้น
มันมันอยู่ข้างโลปาจิโน่เลยเนี่ย
เสร็จแล้วเสร็จแล้วรู้แล้ว
จะเอาไงจะไปแก้แค้นให้จินไหม
ไม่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 ต้อง
ไป
เอา
โลกว่านี่ตรงไหนเนี่ย
บอล
อ๋อ
ให้ผมได้ได้ใส่กระสุนใส่ เอ ไอ สักตัวก็ยังดี
เสือนี่สายบูเหลือเกินนะแม่
ถึงเวลาก็ตาย
เออาร์นี่จะไปบูอย่างเดียว
ถึงเวลาก็ตายเชื่อเหรอถึงเวลาก็ตายถ้าไปถ้าถือกลวิ่งเข้าไปคนเดียว
ตาย
พี่กับพี่ยูยังต้องยิงจากระยะสี่ห้าร้อยเมตรอะ
โอ้ยแล้วยังโดนมันยิงสวนกันด้วยนะ
เออ คือบวก
ไม่สู้วิธีต่อสู้แบบกองโจรซุ่มอยู่ไกลๆแล้วค่อยค่อยๆใส่ทีละนัด
เออแบบแบบแบบนั้นมันรู้ตัวทันนะพอยิงหนึ่งนัดมันรู้ตัวนะมันไม่ใช่ เอ ไอ โง่ๆแบบ เอ พี เอ นะ
เราต้องใส่ที่
เอ วี เอ
เอาปืนเก็บเสียงยิงอ่ะต้องเอาไอ้เนี่ยดากูนอฟคาโมเอส
เฮ้ยเก็บเสียงยิงมันยังรู้เลยนะมันยังรู้ทางเลยนะมันเห็นควันมันเห็นควัน
อ๋อ
มันเห็นควันอยู่ที่ทางกระสุนวิ่งมาเพราะเกมนี้มันมีกระสุนวิ่งไปจะด้วยด้วยใช่ปะล่ะ
มีกระสุนสองวิถีครับ
มันเห็นได้ อ่ามันจะเห็น ก็เหมือนวอลเราเห็นระหว่างนี้เราก็
ไปไหน
ก็กระโดดเล่น
ไปไหนกัน
แล้วใครอยู่ด้วยกับเฮีย
ทำอะไร
ใครในอีกคนไทเกอร์โอเครู้เรื่อง
กำลังไป
เออพี่มันกระโดดยังไงอ่ะ
ตามนี้
ไม่มีไม่มีกระโดด
อ๋อยังไง อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างนี้อย่างนี้ นี่
กดตัว วี วิ่งแล้วกดตัว วี
ไม่
ไม่
จะ
ได้ยินเสียงรถหรือเสียงอะไรอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยแบบเนี้ยเนี่ย ไม่ไม่ไม่ต้องกด
ทำไม
V แบบเต็มที่กด V ให้มันวิ่งท่านี้พอมันแล้วมันจะกระโดด ถ้าวิ่งเต็มที่มันจะเป็นนั้น
เฮ้ย supply เฮลิคอปเตอร์แฮท
supply helicopter เฮ้ย supply helicopter อยู่ที่โลปาจิโน
ไปบินฟอส เอาแล้วไงไป
เอาไงฮะ
จัดการเลย
อ่าเดี๋ยวหาก่อนมันอยู่ห่าง ไม่ได้ไปไหนไกลครับไปดูฝั่งนู้นครับ
เอาไปเลยปะ
ได้เวลาเอาของแล้วครับไม่ต้องไม่ต้อง
แต่ฮอไปแล้วแล้วแล้วไปเลย
พี่พี่ยูพี่ยูขึ้นรถคันนี้คันนี้พี่ยูไปไหน
โอ้ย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 
ไม่ต้องทิ้งรถไว้นั่นทิ้งรถไว้นั่นทิ้งรถไว้นั่น
ทิ้งรถไว้เลยเหรอ
เดี๋ยวมารับ
ก็มันอยู่ห่างจากตรงนั้นแค่ห้าร้อยเมตร
พี่ โอเคเอาวิ่งไปหาวิ่งไปหากำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป
โอ้โห ไปฮอเลยไปฮอเลย
ขับเถอะพี่
เฮ้ยรถรถบรรทุกใครวะเนี่ย
ยัดเคราะห์
เอารถไปด้วยป่ะ
ไม่ต้อง
อันนึงเห็นนั่นไหมครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นนั่นไหมครับฮอมีครับใช่ป่าวะ
มีป่ะมีป่ะ
มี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 
มีอะไรมีสิบเจ็ด
มีมีสิบเจ็ดเห็นป่ะครั้งเนี้ยนะฮะเราจะมาแก้มือแบบเมื่อกี้ไม่เอารถมาทำไมวะเนี่ย
เดี๋ยวขับไปรับไม่เป็นไรเดี๋ยวขับไปรับ
ไม่ต้องไม่ต้องขับรับเราจะขับฮอไปรับ
จะถึงแล้วเนี่ย
ไหนพี่ฮอฮออยู่ไหนอะผมตาถั่วอยู่เลยเนี่ย
อย่าบังกระสุนกูตอนนี้กูซีเรียส
อ๋อ
ไหน
ทำไมอาจจะมีคนอื่นมาใช่ไหม
ใช่
ใช่คนมันมาเนี่ย
แน่นอน
เราต้องอุ้ย
อุ้ย
พี่ยูข้างหน้ามี ดี เอ็ม อาร์ สามคน
อย่าเห็นกูนะอย่าเห็นกูนะ
ไม่ไม่ไม่ดีมี
พวกนี่พวก bandit เหรอพี่พวก
ใช่ใช่
bandit วิ่งอะ
ใช่
ให้ยิงไหมพี่
ยิงได้ยิงได้ยิง
ยิง ใช้ทนายใช้ทนาย
สองทีละนัด
เดี๋ยวมา โดนยิง
เอื้อ
โดนซอมเอ้ยไม่ใช่ซอมบี้นี่หว่าไอ้เหี้ย
ไหนอยู่ไหนอ่ะผมไม่ค่อย
ซอมบี้มาซอมบี้มา เฮ้ยซอมบี้มาจากไหนเยอะแยะเนี่ย
ก็ยินมาตามเสียงปืนไง
แล้วพวก bandit มันอยู่ไหนอ่ะ
เดี๋ยวรีบยิงไป ห้ามพลาดเด็ดขาดอันเนี้ยอันเนี้ยถ้าห้ามพลาดเด็ดขาด
bandit มันอยู่ไหนอ่ะ
โอ้ยซอมบี้ทำไมมามาเกาะแต่กูวะ
ปืนพี่เสียงดังที่สุด
ถึงแล้วให้ช่วยอะไรไหมถึงแล้ว
ลองหา bandit ดู
โอเคเอาว่าไม่มีแล้วล่ะ พี่ยูเปลี่ยนตำแหน่งซุ่มดีกว่าไหม
ไม่ไม่ไม่มันยังไม่เห็นเรา
โอเคฮะ
มันอยู่ไหนอ่ะประเด็น
พอเอ้ย
เอื้อโดนยิง โดนยิงสลบ
รีเลือดเร็วรีเลือดเร็ว
สลบ
โอ
มี sniper อยู่อีกคนนึงเป็น player
้ ยโอ้ยช้าจริง
เฮ้ย
ตรงไหนพี่ตรงไหนพี่
ไป หนีไปเป็น sniper อย่าพี่ไม่รู้พี่โดนยิงสลบอยู่
เห็นแล้ว
sniper
ผมหมอบอยู่ตรงรถ
โดนยิง sniper sniper อีกคน
เฮ้ยกระสุนพุ่งมากระสุนพุ่งมาอ้าวไม่เห็นตำแหน่ง
ไหนได้ไปช่วย
หนีหนีขึ้นรถขึ้นรถขึ้น Humvee หนีไป พี่โดนยิง ใครมี EpiPen ฮะ
อ่ะไม่มี EpiPen
ผมมีให้เข้าไปไหม
จิ้มพี่ยูเลยจิ้มพี่ยูจิ้มพี่ยู
จะ จะจะตายแล้วเนี่ย
จิ้มยังไงอะ
วิ่ง
ไม่ต้องเราจะตื่นแล้ว
อยู่ไหนให้ไปช่วยไหม
อ่า
จินไม่ต้องมาหรอก
ผมได้เสียง เอช ยู วี พี่
พี่เอง
ตื่นแล้วแป๊บนึงหาที่ดีๆก่อน
พี่ตรง
รีบ
อ้าวไม่เห็นตำแหน่ง
ผมเลยดีสุดแล้วเนี่ย
sniper ไม่เห็นทิศกระสุนด้วย
ไม่ไม่เห็นไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
และอีดีเพนมันใช้ให้กับเพื่อนยังไงอะ
ช่างมันเถอะตอนนี้ขอก่อนเถอะไม่ไหวแล้วจะตายแล้วโอ้ย
ขึ้นไปเอาฮัมวี่กันไหม
อุ้ยโดน
ใครโดนพี่
ตายไหม
อ้ามอ้ามไม่เป็นไรไม่เป็นไรเฉียดเฉียดเฉียดเฉย
วิ่งหนีก่อนวิ่งหนีก่อนเอาตัวรอดก่อนเอาตัวรอดก่อนวิ่งวิ่งวิ่งหลบ
ตลาดฮัมวี่ใช่ไหม
แล้วผมอ่ะแล้วผมอ่ะ
ไม่สละไม่สละไม่สละเดี๋ยวเราต้องใช้
แล้วผมอ่ะผมอยู่ตรงนี้
ตรงนี้ไม่รู้ว่าตรงไหนเดี๋ยวหนีก่อน
พี่เห็นฮัมวี่ตรงที่ผมจอดข้างพี่ป่ะ
ไม่เห็น
หน้ารถบรรทุกอ่ะ
อ๋อเห็นรถบรรทุก เห็นทำวิ่งก่อนตั้ง
ผมอยู่ ผมผมหมอบอยู่ตรงนั้นเนี่ย
เจอตัวละเจอตัวละมึง
กระสุนทะลุอ้ามไปสองจุด
อยู่ไหน
มึง
มันอยู่ตรงไหนอะ
ตายซะ
ตายไหม
ไม่ตายมึงไม่ตายใช่ไหมมึงไม่ตายใช่ไหม
เอา
ลุกขึ้นมาดิ
มันอยู่ไหนอะ
มึงไปไหน อืม
เรียกเสียงคนยิงกันแล้ว
ขอพิกัดครับ
บอกไม่ได้ครับ
เลือดเหลือแปดพันนะ
มึงหมอบทำเหี้ยอะไรตายซะเอ้ามันเป็น
มาแล้วพี่
เอไอ มันไม่ใช่คน
ฮะ เอ ไอ เหรอ
อ่ามันเป็น เอ ไอ ที่ยิงมา
แม่งโคตร
ผม
อ๋อ
แม่น
ยังรู้สึกว่ามีคนยิงกันอยู่เลยเนี่ย
พี่ยิงเองอ่ะ
ใช่ ได้ยินเหมือนกัน
ก็พี่ยิงอ่ะกูยิงอ่ะ
เปี้ยง
สรุปเคลียร์แล้วใช่ไหมพี่
ยังโอ้ย เอ ไอ เต็มเลยเนี่ยจะไปเคลียร์ได้ไง
ผมเจอรถขวามือ
รถอะไร
เดี๋ยว
เออพี่ไม่ใช่รถมันเป็นรถแดงๆอ่ะ
ส่องไว้ถ้ามีคนมีคนอยู่ใกล้ๆแบบตอนนี้ซุ่มยิงอยู่
พี่มันมีคนอยู่ในรถผมยิงเลยนะ
จะเข้ามา
ยิงเลย
ยิงเลยยิงเลยคนอยู่ในรถอ่ะ
ใครที่แสดงตัวไม่ใช่พวกเราอ่ะยิงเลย
พี่ขับ เอส ยูวีมานะอย่า
เอ้ยมีมีมีรถมีรถกำลังขับมาใครนะ
พี่เองพี่เองพี่เอง
รถอย่าอย่าอย่ายิงรถดำนะรถดำอย่ายิงนะ
พี่เองเนี่ย
เออ
ล่วงพี่ผมยิงล่วง
โอเคนั่นแหละนั่นแหละตัวการที่ยิงเรา
นั่นใครวะ
ไม่ไม่รู้
เอ
มาตายยัง
ว่าแต่
แทชอะ
ขึ้นตายแล้ว
พี่พี่
ไอ้
มาตายตาย
ยู
รถรถดำนี่
แล้วตายแล้ว
ยู ยู เอ็ม วี ป่ะ
ใช่
เอส ยู วีเอส
สีแดง
ยูวีเอสยูวีพวกเราอย่าอย่ายิง
พี่เองพี่เองพี่เองพี่พี่เอง
เอสยูวีเฮ้ย
พี่ยูมันจะมีปลายซ้ายสุดซ้ายสุด
พี่เช็คของเลยพี่เช็คของเลยพี่พี่จินเช็คของเลยเช็คของเลย
เออแป๊บนึง
มีซอมบี้อยู่ข้างหลังนะพี่จิ้น
ตายซ้าย
แล้วอะไหน
ซอมบี้
โอ้ยค้าง
อ่าข้างหน้า
ค้างอันนี้วะ
คนใส่ชุดกิริสูตร
เออพี่มีฮัมวี่มา
เฮ้ยครับพี่ครับ
ยิง
ฮะ
ยิงฮัมบี้ยิงฮัมบี้ยิงฮัมบี้
เลยไหมพี่
ไหน
กีกีที่สุดนี่พี่เอผมเอง
ทำหนึ่งมาหนึ่งยิงฮัมบี้ก่อนยิงฮัมบี้ก่อนใครมีปืนยิงฮัมบี้ก่อน
ฮัมวี่ไหนอะ
ฮัมบี้ที่ขับอยู่อ่ะยิงเลย
ล้อพังแล้วพี่
ยิงยิงพยายามยิงคนยิงคนยิงคน
เห็นแล้วเห็นแล้วข้างหน้าฮัมวี่
ตายแล้วหนึ่ง
ล่วงพี่ล่วงล่วงล่วง
เรียบร้อยเยี่ยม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 มันตายแล้วตายแล้วเรียบร้อยเยี่ยมเยี่ยม
จบ
จบไหม
เดี๋ยวเก้านัด
จบ
จบพี่
เก้านัด
เข้าไปดูฮอไปเข้าไปดูฮอ
ยังยังยังพอยัง
ผมเหลือยี่สิบนัด
เรายิงคนเฉย
เดี๋ยวจะช่วยแป๊บนึงไปไปเอาปืนก่อน
เฮ้ยทำซอมบี้ซอมบี้ข่วย
น้ำขาดน้ำตอนนี้
มีโซดาอยู่ที่กูมาเอากูอยู่ในพงหญ้านายกูอยู่ในพงหญ้าค่อยๆขยับตัวเข้ามา
เดี๋ยวค่อย น้ำเหลืออยู่ครึ่งเดียว พอไหม
ไอ้เหี้ย
น้ำเหลืออยู่ครึ่งเดียว
ให้กูได้ฮอดีๆเถอะ
ไม่เป็นไรกูมีแบ็คเมอร์อ้ำเอาไปกัน
ไม่เป็นไรนะ โอเค
ดี เอ็มอาร์
อ่ะ
บรรจุกระสุนรี magazine เหลือสามสิบทับหนึ่งไม่เป็นไรเอา เอ เค เจ็ดสี่ขึ้นมา
เอา ดี เอ็ม อาร์ ไป
มีใครขยับรถไหมพี่ผมได้ยินเสียงรถอยู่เลย
เดี๋ยวไปช่วย
ไม่ใช่ไม่ใช่
ได้ ดี เอ็ม อาร์ แล้ว ที่ไหน
เคลียร์
เคลียร์
ขึ้นรถขึ้นรถบรรทุกเลย เฮ้ยฮัมวี่ก็ได้รถอะไรก็ได้ที่ขึ้นได้ตอนเนี้ย
เอส ยู วี ไหม
ไม่
ไม่สนแล้วตอนนี้ไปแป๊บนึงแป๊บนึงอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อ่า
พี่ขับไหมพี่
ไปเข้าไปดูให้เดี๋ยว
อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวเข้าไปดูหอให้
ขึ้นขึ้นขึ้นฮัมวี่คันนี้ขึ้นฮัมวี่คันนี้
ขึ้นแล้ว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 
อันไหน
เอส วี ยู S
ขึ้นเฮ้ยใคร
ไป
Let's go let's
อะไรใช่ไหมไปเลยไปเลยไปเลย
เอส วี ยูนอนเข้าไป
let's go let's go let's go
ไปชอบ
ใครขึ้นรถครบแล้วใช่ป่ะสามคน
สามคนอ่าอีกคันอีกคันตามมาเดี๋ยวเดี๋ยวจะขับไปดูก่อนว่ามันเคลียร์จริงยังยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์แต่ชนแม่งเลยดีกว่า
เอาเลย
อย่าอย่าพลาดแบบคราวที่แล้วอีกนะไม่อยากเสียเลือด
เอส ยู วี เอส ยู วี จิ้นใช่ป่ะ
เพียงเพียงใช่โดนยิงอ้อย
โอเค
ไม่ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ไม่เคลียร์ออกก่อนออก
ทิศระวังทิศระวัง ไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์ยังไม่เคลียร์มีอีกสองสามตัว
อีเจกอีเจกปึ๊บปึ๊บโอเคเดี๋ยวยิงนะ
เห็นป่ะเห็นป่ะไอชุดฟ้า หันขวา
เห็นพี่
แล้วหนึ่งใช้ใช้เป็น
วิ่งเข้าชนเลยครับเข้าชาร์จเลย
อย่าอย่ายิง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 กูอย่ายิงกูอย่ายิงอย่าหันปืนทางกูดิเอื้อดูอยู่
อืม
จะยิงให้
นี่เฮลิคอปเตอร์แฮท
มึงทำอะไรของมึง
ตายแล้วเรียบร้อยแล้ว
เรียบร้อยขึ้นฮอขึ้นฮอขึ้นฮอ
เอาไง ขึ้น
ไปเช็คก่อนว่าขับได้เปล่า
อีเจกเลยอีเจกเลย แป๊บนึง
พึ่งสปาวขับได้อยู่แล้วไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยเจกเลยเจกอีเจกขึ้นฮอ
โอ้ยผมโดนยิงผมโดนยิงผมโดนยิง เร็วพี่เร็ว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 
สลบแป๊บนึงสลบสลบ
ใช้ใช้นั่นยังไงอะ
ใครยิงมามันยิงมาจากไหน
เห็นไหมมันยังไม่ตาย
เอ็นน่ะเฮ้ย
มันยังไม่ตายนี่ไงเดี๋ยวยิงให้
สลบ สลบ สลบช่วยหน่อย
ร้อย
ใช้ยังไงครับพี่ยู
ไม่รู้สลบ
เร็วเร็วพี่ผมโดนดอดผมโดนต่อเร็วเร็วเร็ว
มันอยู่ตรงไหนหาไม่เจอ
เลือดไหลเลือดไหลเลือดไหลเร็ว
ขึ้นฮอขึ้นฮอ
ยิงแล้วเคลียร์แล้วเคลียร์แล้วพี่ยิงไปแล้ว
ยังไม่แป๊บนึงแป๊บนึงโอ้โหต้อง bandage ด่วนขาหักขาหักอย่าลากดิเฮ้ย
เจ็บเจ็บไปเอาไปเจ็บไป
อย่าลาก
พี่เร็ว ผมต้องลงแล้วผมเลือดไหล
เฮ้ยอย่าลากดิเฮ้ยใครลากกูเนี่ย
อ่ะอ่ะอ่ะ
แป๊บนึง
เอาไงพี่เร็ว
บักไอ้เนี่ยเห็นไหม
ผมเลือดไหลผมเลือดไหลผมเลือดไหล
เฮ้ยเนี่ยกูใช้ไม่ได้เนี่ยใครลากกูเนี่ยโพ่งตายเหรอกูตายละ
เอา
เฮ้ยโดนยิง
โอ้ยตัวยิง
ขึ้นขึ้นเลยขึ้นขึ้น
ตาย
ขึ้นฮอเลยขึ้นฮอหนี
ขึ้นขึ้น
ตายแล้ว
ไปเลยขึ้น
ขึ้น
ตายแล้วตาย
ฮอหนีไป
ขึ้นผมขับเองผมขับเองผมขับเอง
แล้วเอ้ยสลบสลบขึ้นฮอหนีไปหนีได้หนีเลยขึ้นหนีเลย
ทำครับ
หนีไปเออหนีไปเถอะใครขับ
ขับไปขับ
ผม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 
ขึ้นไปเลยหนีไปเลย
ไปเติมน้ำมันก่อนเสือแล้ว
ขึ้นฮอหนีไปเลยขึ้นฮอเฮ้ยพี่ยังไม่ตายพี่ยังไม่ตาย
โทษโทษพี่ยู
แต่หนีไปเลยหนี
เร็วพี่
หนีไปก่อนเลยคือตอนนี้ยังไงลงมาช่วยไม่คุ้ม
ไปเลยหนีไปเลยหนีไปเลยไม่ต้องรอไม่ต้องรอ
เร็วพี่เร็วเร็วเร็วยังไหวยังไหวยังไหว
ลงมาช่วยไม่คุ้มไปเลย
หนีไปหนีไปตายไม่เป็นไรหนีไปก่อนหนีก่อนหนีที่ปลอดภัย
โอเคตายละ
อ่าอ้ามเดี๋ยวมานัดเจอพี่ก่อน
โอเคไปบาโลต้าป่ะพี่ <laughs>
มาบาโลต้าดง ลูกปืน
I'm just kidding
เสือถ่ายที่ปลอดภัยก่อน
เสืออ่าเสือไปจอดที่ปลอดภัยที่ไหนก็ได้ไกลๆอ่ะไกลบ้านไกลเมืองหน่อย
ได้พี่
ใครขับอ่ะเสือขับใช่ป่ะ
ครับตอนนี้ เลือดผมลดอยู่นะ
แล้วแล้ว ปลอดภัยก่อน
อ๋อเสือไปที่ปลอดภัยใกล้ที่สุดอะ ทำไงก็ได้
ไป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 
อย่าไป airfield นะ
ไป airfield ตายแน่
ไป
ได้พี่
ไอ airfield นี่ลงลูกปืนไปไปในป่าในป่าแถวนั้นอะ ไปฮะให้ห่างสักหมื่นโลให้ห่างสักโลหนึ่งอะ
เดี๋ยวลงไปเลย
อ้ามมาเกิดคาเมนก้าแล้วกัน
คาเมนก้าโอเคกดแล้วฮะ
อ่า อ่าเสือไปไปในป่าไหนก็ได้ที่คิดว่าปลอดภัยอะป่าแบบไกลๆจากที่นั่นเลยอะ
ตรงนี้
ไกลห่างไปแล้ว
ตรงนี้นะ
แล้วรีบพันแผลให้เลือดเพราะที่ให้ใกล้เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเสือสลบขึ้นเลือดไหลเนี่ยมันจะสลบแล้วฮอจะร่วง
ไปไปไป
เข้าใจป่ะ
เข้าใจพี่
โอเค
กำลังกำลังรีบอยู่
ลุก
อ่าพี่เกิดคาเมนก้าแล้วนะอ้าว
อ้ามก็เกิดคาเมนก้าอ้าวแล้วไม่เอออยู่คาเมนก้าละ อ้ามอยู่ใกล้เมือง
อยู่ตรงส่วนไหนอ่ะ
เสือตรงนี้ข้างหน้าเนี่ย
อ่าเลยคาเมนก้ามาหน่อยนะให้เลยคาเมนก้ามาหน่อย
ตรงนี้ตรงนี้เสือเสือเลย
สุดซ้ายหน่อยไปซ้ายหน่อยอ่ะไปซ้ายหน่อย
อ้ำโอ้ถ้าไม่อ้ำอยู่ใน
แล้ว
ตรงนี้ก็ได้
ด้านซ้ายอ้ำเป็น
เดี๋ยว
เห็นเห็นเห็นไอเบไอเบทิคฮายาอะไรนะไหม
เมือง อ่ะอ้ำกดเช็ค map ก่อน
แล้วแล้วแล้ว
นะคาเมนก้า
เบทิคฮายา มาที่นั่นมาที่เบทิคฮายา
โอเคอ้ำซูมเข้าไปก่อน
แล้วแล้วแล้วโอเค
มันจะมีโรงพยาบาลมี fire station อยู่ให้มาที่นั่น
ของอ้ำอ้ำน่าจะเกิดใกล้
เยี่ยม
อัน
ส่วนของไอ้นี่
เสือรอดนะ
อันไหนอะชิคายะ
เบทิคฮายา
อันไหนวะ
นายตายเหรอ
ตายตาย
สรุปคือ
แล้วก็ตะกี้ใครกดลากเนี่ยพอลากเพราะว่าโดนลาก
ผมจะกดไอ้นี่ไงกดอี injection อะไรแล้วแม่งเมาส์ลั่นไปโดนลาก
แล้วเพราะว่าลากเนี่ยมันเลยบั๊กทำอะไรไม่ได้เลยค้าง
โอเคลงเลยเลยเสือลงเลยลงอีก
อันไหนอะพี่
เบทิคฮายาอยู่ติดคาเมนก้า
ใจเย็นพี่ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเค
ไม่ไม่คือไอ้ตรงเลือก
อ่า
spawn อะกดช่องไหน
เครื่อง
คาเมนก้าคาเมนก้า
โอเคห้าร้อยเมตรอ้ำวิ่งไป
อ่านไม่ออกเลยอะสิอ๋อเดี๋ยวแหละ
เฮ้ยอ้ำปั่นจักรยานไปนะ
อ่าแล้วมีใครรอดชีวิตมั้ง
กูไงกูกูรอด
พี่ผม
เลือดฮะเลือดหยุดไหลยังได้ฮอแน่ๆยัง
ได้แล้วพี่ได้ฮอแน่ๆเลย
เดี๋ยว
สภาพเป็นไง
สภาพดีทุกการ
สภาพน้ำมันไม่มีน้ำมันพี่
มัน เดี๋ยวไปเติมเติม
เอาไปจอดก่อนเดี๋ยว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 ค่อยว่ากันเดี๋ยวจอดจอดทิ้งไว้แบบไกลๆหน่อยอะไกลบ้านไกลเมืองหน่อย
เดี๋ยว โอเค ไปเติมไหมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเติมให้
ไปเติมที่ airfield ดิ
โอเคเดี๋ยวเติมให้เสือขึ้นเลย
แป๊บนึงพี่
พี่อยู่อยู่ไหน
ผมต้องการเลือดก่อนแป๊บนึงพี่ให้เลือดผมหน่อย
อยู่เบทิคฮายา
ไม่
ลงมาก่อนลงมา
พี่พี่พี่ไม่มีเลือดแล้ววะแต่มี bandage
ผมมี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 
อ้ำกำลังปั่นจักรยานไป
พี่อยู่นิ่งๆเดี๋ยวผมใส่ไว้กระเป๋าพี่ให้อยู่นิ่งๆอยู่
เอามา
เฮ้ย blood bag ใช้เองได้
นิ่งๆไม่พี่มันคอมแบทอยู่มันไม่ได้
อ๋อ
นัดเจอที่ไหน
เบจิคายา
เบสิกเบทิคฮายา
ให้มาให้มาเร็วๆ
ตรงไหนพี่ผมให้ไปแล้วอยู่ในตัวพี่อ่ะ
เบ
โอเคเห็นแล้วเห็นแล้ว
เบทิคฮายาอยู่ซ้ายสุดเลยอะซ้ายซ้ายของ
เอ๊ะ
อ้ำปั่นจักรยานไปอยู่อีกสามร้อยเมตรจะถึงละ
คาเมนกา
กิฟกิฟไงวะเอากิฟกิฟเจอแล้ว
พี่พี่อยู่เบทิคไฮพี่เกิดมาอยู่เบทิคฮายาตั้งแต่แรกแล้ว
โอเค
ไหนพี่เบเบเบที่ไฮยาผมขับไปแล้ว
อย่าเพิ่งมาไปเติมน้ำมันก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยนัดเจอกัน
เดี๋ยวไปเติมที่
มีปัญหา
airfield ให้
ไปเติมให้เต็มเลยนะ
ได้เสือยังได้ยัง
ได้แล้วพี่
แล้วเดี๋ยวเอ่อเดี๋ยว
ขึ้นฮอเลยเสือขึ้นฮอเลย
เดี๋ยวต้องจะให้จิ้นมารับดีไหมนะเพราะว่าตรงนี้มันลงลูกตีน
งั้นไปงั้นไอ้เกิดที่ไหนอย่างงี้
ดงปืน เกิดแล้วคาเมนก้าเกิดแล้วกำลังนัดเจอเดี๋ยวจิ้นทำภารกิจนี้เสร็จก่อน
โอเค เดี๋ยวขึ้นเลย
ผมขึ้น gunner แล้วมาเลย
โอเค
เฮ้ย
โอเคพี่อยู่อยู่
แป๊บนึงเดี๋ยวไปอาทิตย์
อ่านะฮะก็จิ้นสมใจ
ในอยู่ในเบทิคายาเลยใช่ไหม
ยุพี่อยู่ในเบสคิฮายาแต่
ฟิลโอ
อ้ำปั่น
แรกแล้ว
เค
จักรยานแล้ว
จิ้นเป็นไงสมใจอยากยังอยากได้ฮอที่ไม่ใช่ฮิวอี้อ่ะ
จาก
ได้แล้วได้เลยทีนี้แล้วเสียคนด้วย
เฮ้ยเดี๋ยวเออถ้าใช่ฮอมาแล้วก็ไปฮอเอาฮออีกลำได้
เฮ้ย
ได้เออ
Morgan Freeman was killed, then he's not a free man anymore.
โอเคแล้ว
ไม่ใช่ไอ้ไม่ใช่ไอ้นั่นแล้วหรอมั้งเพราะว่าถ้าเป็นไอ้นั่นไม่น่าจะโดนคิวง่ายขนาดนี้
พี่จิ้นขึ้นคอขึ้นสูงกว่านี้หน่อยพี่สูงอีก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 
เออ โอเคพี่พี่ขับเป็นพี่ขับเป็นขับอาม่ามาเยอะ
จากบทเรียนเมื่อกี้
โอ้จิ้นจิ้นมันขับบ่อยกว่าเสืออีก
พี่ยูอ้ำปั่นมาจากอ้ำปั่นจักรยานมาถึงเบทิคายาละ
ขับอาม่ามาเยอะ โอเค
เห็นแล้วเห็นตัวแล้วเห็นตัวแล้วเห็นพี่ยัง อ่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยฮัลโหล
รีแพ็กจักรยานก่อน
ชุดดำอ่ะเฮ้ยชุดดำอ่ะพี่เป็นชุด
จ๋า เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไหน
ฮีโร่
ไหน
เนี่ยฮีโร่ฮีโร่ใส่ชุดอย่างนี้
Hello
ฮัลโหลนะฮะก็เราก็มาเกิดใหม่มีผู้รอดชีวิตสองคนแต่ได้ฮอก็เป็นโอเค
รับได้อยู่รับได้อยู่
ก็โอเคก็เดี๋ยวกลับไปรับได้
ถ้าได้ฮอก็คือตอนนี้ฮอจะมีโปรโมสำหรับพวกเราเท่านั้นนะจะมีโปรโมชั่นได้หนึ่งแถมอีกหนึ่ง
จาก
ใช่
เดี๋ยวจะได้ขับยูอีด้วยนะฮะแต่ เฮ้ยใครเฮ้ย
เป็นดิเคิลนะ
อ่ะ
เกือบเกือบลั่น
เร็วพี่เติม
แล้วไป
เกือบลั่นลูกปืน
น้ำมันเร็วน้ำมัน
อันนี้แสดงความ
ไปนะ
ประมาณถึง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 
เป็นมิตร
นั่นไงถึงแล้วอ่า
อ่านะฮะตามตามตาม skin นี่มาตาม skin เสื้อตัดอ้อยมาเนี่ยฮีโร่เนี่ย
เนี่ยเหรอฮีโร่
บทเรียนครั้งนี้สอนให้รู้เวลาบวกกันเวนดิเคิลไม่ควรทำอะไรนะฮะยิงอย่างเดียวพอ
ไม่ไม่คุณ คุณยังไม่ชินระบบอยู่แล้วไม่เป็นไรหรอก
ไม่ไม่คุณมีไปคุณดู skin ผมเองก็เป็น
เราขอกราบประทานอภัยขอโทษอย่างสูงถึงจะ
ไม่เป็นไร
เป็นไรครั้งแรก
ชิ้นไม่ชิ้นนั้นก็ถือเป็นความผิดพลาดเราควรที่จะเรียนรู้
อ่าช่างมันเถอะคนเราถ้าไม่
ไม่เป็นไรบอกแล้วทุกคนก่อนเป็นก่อนเอทุกคนไม่ใช่ดาวมาก่อนทุกคนต้องไปดินมาก่อน
แต่ถ้ารู้ว่าไม่สามารถทำได้ก็อย่าฝืนทำไม่ฉะนั้น
อย่าทำ
ก็นั่นแหละก็นั่นแหละคือบทเรียนที่ได้
ไม่ฉะนั้นคือคุณจะเห็นผมมาเกิดพร้อมคุณด้วยนะครับ
ตอนนี้เราก็มา
พอตอนแรกผมห้ามเลือดทันครับแต่ว่าห้ามไม่ทันกับคุณไอ้นี่ไป
โดนลากนะฮะ เอ้ I got some food
แบก ไป
ลาก
man.
Yeah, I see.
ผมหลุด ฮะ
อ่า
Oh, here has a um Winchester.
เดี๋ยวเดี๋ยวอาวุธเดี๋ยวไม่ใช่แบบ
Oh
I got a revolver
รีโอเวอร์
ลูกโม่
Revolver
Pepsi. I got Pepsi.
Revolver is not enough for me not enough
เอฟ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยว revolver เอา เอ็ม เก้า ดีกว่า เอ็ม เก้า มันเก็บเสียงเฮ้ย I got a Alice backpack
เร็วพี่จิ้นพี่จิ้นเร็ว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 
เออ
เฮ้ยถอยไปห่างๆหน่อยมันเก็บกระเป๋าไม่ได้
มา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 ต้องต้องต้องต่อให้โดนข้างบน
มันต้องถอยไปห่างห่าง
เฮ้ย enemy spot
เลยห้า เมตรอะ
Wipe คืออะไร
enemy spot
ได้บอกว่าวะ
Enemy spotted Enemy spot
Anti-bacteria.
ใช่
ไปหนึ่งครับไปหนึ่งครับไปหนึ่งครับ
ลวงแล้ว
I see.
กระเป๋านั้นเอาไปเลยก็ได้ไออันที่อยู่ตรงเคาน์เตอร์อ่ะ
โอเค
เย่
อ่าเติมน้ำมันเสร็จยัง
เอา chem light ออก
ยังว่านึงกำลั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 งจอด
เอา flare ออก
อันนี้รีโลเวอร์ครับ
เร็วพี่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 หางหางตกหางตกไป
ไม่เป็นไร
แล้วแล้ว
อ๋อโอ้โห
เฮ้ยเนี่ยมีกระเป๋าสามอันพอดีเลยอลิสเนี่ย
โอเคเอาไปเอาลิสก่อน
โอเคได้แล้วหัวได้แล้ว
โอ้แหลก
อลิสสามอัน
เวนติรวมรวมในจ้ารวมในจ้า
เติมไหมเหรอพี่
ยังยังไม่หันหันหันหัวได้แล้ว
โอเค thank you. Where is the list pack?
เดี๋ยว เดี๋ยวทำหน้าที่
อ่าอลิสอลิสอยู่ตรงก็นั่นอ่ะ ของ อ้ามไปเลยมันถ้า player อยู่ใกล้จะเก็บไม่ได้
Yeah, I check a list pack now.
ห่างๆหน่อย เวลาเก็บอ่ะ ส่วนของเวนติเคิลอยู่นี่
โอเค
ตอนนี้ทำนะอ
อะไรอ่ะ
เฮ้ยหางหางหาง
ลิส
ได้ไม่ได้ไม่ได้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 ยังไง
หาง เติมพี่เติม
Another player five meters at least.
เติม ดับเครื่องเลยดับ เครื่องดับเครื่อง
อ่าก็จะไปอยู่ใกล้เขาทำไมล่ะครับ
ฟูเอล ไม่ต้องดับเครื่องแล้วไม่ดับเครื่องแล้ว
ดับเครื่องดับเครื่อง